ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหกปี หัวใจของเต้ยก็ฝากไว้กับเฟิร์นตั้งแต่มื้อแรกที่พ้อกัน เฟิร์น เฮาฮักเฟิร์นเด้อ เป็นแฟนกันเนาะ
เพื่อคนที่เขาฮักเขาเฮ็ดให้ได้ซุอย่างหั้นล่ะ ขอให้เต้ยอยู่นำเขาแบบนี้ตลอดไปได้บ่
ได้
ว่าแล้วเดะ บ่มีการถิ้มกันเดะ เขานอนกับครูเอก